สวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ CHANNEL กันอีกเช่นเคยเนาะและในวันนี้ครับผมโอ้โหผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบจี๊ดสุดๆเลยนะครับนะมาจาก PSV ด้วยนะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเล็งตัวนี้ไว้เหมือนกันนะผมก็เล็งตัวนี้ไว้เหมือนกันนะครับเขาคนนั้นก็คือชาบีซิมอนนั่นเองนะครับซึ่งมาในเวอร์ชัน Player of the Week ด้วยนะ
MARU SHOP เพจบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100%ไม่ต้องกลัวโดนแบนไม่ต้องกลัวโดน refund เพราะร้านนี้จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และมีผู้ติดตามในเพจกว่า 130,000 คนถ้าหากใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ มีบริการเติม Robux ด้วยนะ
สำหรับชาบีซิมอนนะครับจริงๆเนี่ยผมจะรีวิวตั้งแต่เวอร์ชั่นที่เขามาให้แลกฟรีแล้วนะไอเวอร์ชันหน้าม่วงอ่ะถ้าใครจำได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้รีวิวเพราะว่ามันมีอัปเดตมาแล้วก็มันมีตัวอื่นมาให้รีวิวเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เลยไม่ได้รีวิวนะแต่ว่าวันนี้ก็ได้โอกาสดีนะครับซูมได้ก็เลยจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ก็แล้วกันเพราะว่า ไอตัวนี้เนี่ยคือแบบมันจี๊ดมากๆเลยนะครับนะตั้งแต่ไอเวอร์ชันหน้าม่วงแล้วคือแบบจี๊ดสุดๆเลยซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าเล่นก็น่าใช้งานมากๆนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นสาย skill เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนครับโอ้โหตัวนี้คือแบบ skill เนี่ยจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังของไอ ชาบี้ไซมอนในเวอร์ชันนี้ก่อนก็แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะ สำหรับชาบีซิมอนในเวอร์ชันนี้นะครับมาในอายุ 19 ปีนะสูง 168 นะครับแล้วก็เท้าที่ถนัดเนี่ยก็คือเท้าขวานะส่วน play style ของตัวนี้เนี่ยเป็น hole player นะครับแล้วก็เพิ่มตำแหน่งที่เล่นได้มาอีก1ตำแหน่งนะนั่นก็คือ LMF นั่นเองนะครับส่วนค่าพลังก็ประมาณนี้นี่คือเอาไปได้แล้วนะ เกมรุกครับ 79 นะการควบคุมบอลครับ 88 การเลี้ยงบอล 83 นะการครองบอลเนี่ย 88 นะครับการส่งบอลสั้น82 นะครับการส่งบอลยาวเนี่ย75 นะจบสกอร์ 78 ครับลูกตั้งเตะใน 72 เนาะลูกโค้งใน 76 นะครับ ส่วนในเรื่องของความเร็วเนี่ยก็ประมาณนี้เลย speed ใน 80 นะครับ speed ต้น 84 นะ kick power 81 นะครับความแข็งแกร่งเนี่ย 63 เองนะ balance การทรงตัวครับ 83 เนาะ stamina 82 นะครับก็ประมาณนี้นะในเรื่องของค่าพลังส่วนเท้าที่ไม่ถนัดครับก็ใช้ได้ในระดับกลางเนาะส่วน skill ก็มีประมาณนี้ครับโอ้โห skill เลี้ยงนี่จัดเต็มนะมี double touch mastery turn นะครับโอ้โหเยอะมาก มี skill ส่งบอลอีก2 skill นะครับไป3 skill นะ มี skill gamesmanship แล้วก็มี skill track back ด้วยนะครับผมนะสำหรับซิมอนในเวอร์ชันนี้ โอเค ส่วนค่าพลังสูงสุดครับก็อยู่ที่ 94 นะสำหรับซิมอนในเวอร์ชันนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นค่าพลังของตัวนี้กันไปแล้วนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยผมมองว่าถือว่าดูดีเลยนะอายุ 19 แต่ว่าค่าพลังได้ขนาดนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับผมนะเดี๋ยว เราไปเปรียบเทียบค่าพลังกันบ้างนะครับว่าชาบีซิมอนในเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาครับ เรามาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน standard ก่อนก็แล้วกันนะก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกเวอร์ชันนะเป็น hole player เหมือนกันหมดนะอันนี้ต้องบอกไปก่อนนะครับ ในเรื่องของเกมรุกอะได้เปรียบแน่นอนแต่เรื่องของการเลี้ยงบอลการส่งบอลสั้นบอลยาวเนี่ยก็จะเสียเปรียบนิดเดียวนิดเดียวจริงๆครับแค่บวก1ลบ1เองนะส่วนในเรื่องของการจบสกอร์ลูกตั้งเตะลูกโค้งนะครับลูกโหม่งเรื่องของเกมรับนะ kick power นะครับเรื่องของความเร็วเนาะ speed ต้น balance การทรงตัวนะครับความแข็งแกร่งกระโดดแล้วก็เรื่องของ stamina เนี่ยเวอร์ชัน Player of the Week เนี่ยทำได้ดีกว่าแน่นอนนะครับนะ ก็ไม่ต้องสืบคือเวอร์ชันล่าสุดทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันนี้บ้างครับโอ้โหเวอร์ชันนี้ก็ได้เปรียบในเรื่องของเกมรุกการควบคุมบอลนะส่วนในเรื่องของการครองบอลนะครับโอ้โหเสียเปรียบนะโอ้โหฝั่งขวาได้แตะ90เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆส่วนในเรื่องของการส่งบอลยาวเนี่ยก็ยังเสียเปรียบเหมือนเดิมนะครับแต่ในเรื่องของการจบสกอร์ลูกตั้งเตะลูกโค้งนะ ลูกโหม่ง เกมรับนะครับ kick power เรื่องของ speed เนี่ยก็ถือว่ายังได้เปรียบอยู่ดีแต่เรื่องของ speed ต้นแล้วก็ balance การทรงตัวเนี่ย เวอร์ชันทางขวาเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของความแข็งแกร่งครับการกระโดดแล้วก็เรื่องของ stamina เนี่ยเวอร์ชัน Player of the Week เนี่ยทำได้ดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็น่าจะเป็นเอกฉันท์กันก็ให้เวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับนะในการเปรียบเทียบค่าพลังเนาะส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้สุ่มแล้วแบบเล็งตัวนี้ไว้เนี่ยก็แนะนำให้สุ่มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเนาะส่วนใครที่แบบสุ่มได้เนี่ยก็ลองเล่นดูนะครับเผื่ออาจจะถูกใจนะคือผมแบบเนี่ยถูกใจมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องความสามารถกันบ้างนะครับว่าชาบีซิมอนในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบโดดเด่นบ้างนะครับผมนะมาขอพูดถึงเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือการเลี้ยงบอลครองบอลครับโอ้โหการเลี้ยงบอลครองบอลเขาเนี่ยผมถือว่าอยู่ในระดับที่ดีดีมากเลยนะ บอลติดเท้าดีครับการควบคุมบอลก็ดีนะหรือว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลเนี่ยโอ้โหไปกับบอลได้ดีมากๆเลยนะสำหรับชาบีซิมอนนะครับและที่สำคัญครับนั่นก็คือ skill เลี้ยงบอลครับมีแบบจัดเต็มเลย มี double touch mastery turn นะครับมี skill อื่นๆอีกคือแบบ ใครที่เป็นแบบสายโชว์ skill สายแบบเล่นท่าอะไรประมาณนี้นะคือแบบโหเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับนะสำหรับตัวนี้แต่ว่าก็อาจจะติดอยู่นิดเดียวนะคือเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ เวลาโดนเบียดหรือว่าโดนชนอะไรแบบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเสียทรงแบบง่ายมาก คือแบบง่ายมากนะด้วยความที่แบบ ค่าพลังในความแข็งแกร่งของเขามันไม่ได้เยอะนะครับเวลาแบบเจอกองกลางตัวรับหรือว่าเจอกองหลังของเขาเนี่ยแบบวิ่งมาชนวิ่งมาเบียดอะไรแบบนี้ก็อาจจะเสียเปรียบในเรื่องของความแข็งแกร่งตรงนี้นะครับแต่ว่า ในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลการใช้ skill อะไรประมาณนี้คือแบบมันทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการส่งบอลครับการส่งบอลเนี่ยขอพูดถึงการส่งบอลสั้นก่อนก็แล้วกันการส่งบอลสั้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะอันนี้คือผมชอบ ไม่ว่าคุณจะ ต่อบอลขึ้นทำเกมนะครับชิง 1-2 หรือว่าจะแทงทะลุช่องให้เพื่อนคือมันทำได้ดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลา feel เวลาที่มันส่งบอลมันผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีเลยนะคือแบบมันไม่ค่อยฝืนอะคือแบบมันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับแบบเวลามันส่งบอลนะแต่ว่าก็อาจจะมีในเรื่องของความเฉียบคมเนาะความคมในการจ่ายบอลอะไรพวกนี้ก็อาจจะ สู้พวกตัว meta ไม่ค่อยได้นะครับ คือมันก็มีแหละแต่ว่ามันคงไม่ได้แบบคมกริบอะไรขนาดนั้นนะเนาะในเรื่องความเฉียบขาดในการส่งบอลนะครับนะ ส่วนในเรื่องของการเปิดบอลแล้วก็การโยนบอลครับการเปิดบอลเนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้ทั่วไปนะครับ คือความแม่นเนี่ยมันไม่มีนะแล้วก็ทิศทางเนี่ยมันไม่มีด้วย ทิศทางมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่องของจังหวะเนี่ยคือมันค่อนข้างโอเคเลยแต่ว่านั่นแหละมันเสียไอ้เรื่องความแม่นนะครับแล้วก็เรื่องของทิศทางอ่ะประมาณนั้นแหละ ส่วนในเรื่องของการโยนบอลนะครับผมการโยนบอลก็ถือว่าทำได้โอเคเหมือนกัน ก็ ความแม่นมีไหมมันก็ไม่มีเหมือนเดิมอะแต่ว่าในเรื่องของทิศทางเรื่องของน้ำหนักเรื่องของจังหวะเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยแต่ว่าเสียในเรื่องของความแม่นแค่นั้นเองนะครับผมนะในเรื่องของการโยนบอลก็ประมาณนี้ในเรื่องของการส่งบอลนะครับเรามาดูในเรื่องของการยิงแล้วก็การจบสกอร์กันบ้างนะครับขอพูดถึงการยิงก่อนเลยการยิงเนี่ยโอ้โหผมมองว่าทำได้ดีเลยนะทำได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะยิงในกรอบเขตโทษหรือว่านอกกรอบเขตโทษเนี่ยคือทำได้ดีเลยจังหวะก็ดีน้ำหนักก็ดีทิศทางก็ดีนะครับถือว่า โอเคเลยนะ โดยเฉพาะไอ้ลูกปั่นโค้งเนี่ยอันนี้คือชอบเป็นพิเศษเลยนะครับคือมันไม่ได้โค้งอะไรมากมายหรอกแต่ว่าผมชอบไอ้ท่าทางการยิงลูกปั่นโค้งอ่ะ คือมันค่อนข้างที่จะแบบมันธรรมชาติอะครับคือแบบมันไม่ได้เหมือนตัวทั่วไปที่แบบยืนตรงๆแล้วแบบเอี้ยวตัวแบบแล้วก็ตวัดขายิงอ่ะแต่ว่าตัวนี้คือแบบ มันเวลายิงลูกโค้งอ่ะคือมันไปทั้งตัวเลยคือผมชอบมาก ผมชอบท่ายิงลูกปั่นโค้งของตัวนี้มากๆเลยนะครับมันทำให้ดูแบบมันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับคือผมชอบมากไอ้ตรงนี้เป็นพิเศษเลยนะ ส่วนในเรื่องของการจบสกอร์ครับการจบสกอร์ก็ถือว่า โอเคแหละความคมมีไหมมันก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะ มันก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้คมเท่าแบบตัว meta พวกนั้นน่ะนะคือแบบสู้ตัว meta ไม่ได้นะครับนะในเรื่องของความคมในการจบสกอร์ นั่นแหละมันก็เลยทำให้การยิงอะไรพวกเนี้ย มันหวังผลได้ในระดับหนึ่งแค่นั้นเองคือมันไม่ได้หวังผลมากมายอะไรขนาดนั้นนะเนาะด้วยความคมในการจบสกอร์ของเขามัน ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการยิงแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์นะ เรามาดูในเรื่องของความเร็วกันบ้างนะครับความเร็วเนี่ยถามว่าเร็วไหมก็มองว่าเร็วนะ แล้วก็เกือบถึงขั้นเร็วมากด้วยนะครับนะสำหรับตัวนี้แต่ว่าก็สามารถแบบ กระชากบอลวิ่งหนีคู่ต่อสู้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะคือมันก็ทำได้นะครับคือแบบนั่นแหละมันก็ทำได้อะแล้วก็บวกด้วยความที่แบบมันค่อนข้างที่จะไปกับบอลได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องของ balance การทรงตัวด้วยอ่ะ มันก็เลยทำให้เวลา พาบอลขึ้นไปข้างหน้าคือมันค่อนข้างที่จะดูจี๊ดจ๊าดกันเลยทีเดียวแหละคือแบบมันค่อนข้างที่จะดูจี๊ดอะเข้าใจคำว่าจี๊ดไหมคือแบบเหมือนตัวแสบอะครับแบบมันพาบอลขึ้นไปได้แบบเรื่อยๆอะแล้วก็บวกด้วย skill เลี้ยงของมันด้วยอะคือแบบแม่งสุดๆเลยนะครับนะนั่นแหละก็ในเรื่องของความเร็วอ่ะคือแบบมันค่อนข้างที่จะทำได้ค่อนข้างเร็วถึงขั้นเร็วมากนะนี่คือส่วนตัวของผมนะครับนะก็ประมาณนี้ในเรื่องของความเร็วนะครับ และยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมมองว่าคือมันทำได้ดีมากๆคือย้ำเลยนะคือทำได้ดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมรุกครับผมโอ้โหอันนี้คือแบบต้องชื่นชมจริงๆอ่ะ ด้วยความที่แบบค่าพลังในการมีส่วนร่วมกับเกมรุกอ่ะคือมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นมันอยู่แค่79ใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับ play style ของเขามันเป็น hole player อ่ะตอนแรกคิดว่ามันก็ไม่ได้แบบดุดันอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าพอมาเล่นจริงอ่ะโอ้โหคือเกมรุกมันดุดันมากครับคือแบบ เวลาเพื่อนได้บอลอ่ะมันจะวิ่งขึ้นไปข้างหน้าเลยคือแบบมันไม่ได้ยืนรอเพื่อนแล้วแบบมันค่อยวิ่งอ่ะแต่ว่าแบบอันนี้คือแบบเพื่อนได้บอลปุ๊บคือมันวิ่งขึ้นไปเลยคือแบบค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหชอบผมอันนี้คือผมชอบคือแบบมันไม่ได้รอเพื่อนไงคือแบบมันวิ่งไปรอเพื่อนเลยอ่ะคืออันนี้คือผมชอบมากแล้วก็มันทำให้แบบ เกมรุกของเรามันมีทางเลือกเยอะแยะมากมายไงเวลาแบบกองหน้าขึ้นมาปีกสองข้างขึ้นมาแล้วแบบมีไอตัวนี้ขึ้นมาเพิ่มอีกมันก็เลยทำให้เรามีตัวเลือกที่แบบจะเลือกยิงได้ว่าเราจะอยากจะยิงตรงไหนอะไรประมาณนี้คือมันทำได้ดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของเกมรุกนะอันนี้คือต้องชื่นชม จริงๆผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกันแหละในเรื่องของการเติมเกมรุกของตัวนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว ชาบีซิมอนนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆก็น่าใช้งานมากๆเลยนะโอเคถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับถ้าหากเป็นตรงไหนพูดผิดหรือพูดติดขัดก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย